พันกวางจะพุ่งเข้ามาหากูโดยฉับไวเดี๋ยวมึงดูนะ
ไอ้เหี้ยกิมหน้าขมำไปแล้วโอ้ยกูด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยสัตว์เอ้ย
อ่ะแล้วต่อยหมอยไหนบอกว่าจะกันบ้านก่อนเนี่ยวิ่งมาไหม
ไม่ไม่ไม่
ใครบอกไอ้สัตว์
อ๋อ
เขามายิงปั้นก่อน
ตาย
เดี๋ยวกลับประจำตำแหน่ง
ทำไมพิษแปดพันเจ็ดไว้สัตว์ อ๋อเหี้ยลืมเก๊กกินแม่
ปิดลักเข้าไปละ
ไอ้สติโดนผมหงายท้อง
ตายก่อนนี่
เหี้ยลืมเก๊กก็ต้องเล่นก่อนว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแข็ง
ไว้ประจำตำแหน่งแล้วนะคะพี่
เออ
สั่งตีปั้นปั้นรถขี้เดียวนะ
โอ้ยเฮียแกไม่ทัน
โอ้โหแข็งแล้วแข็งดีจังวะ
เหี้ยปั้นมันเพิ่งแตกเมื่อกี้เองนะเนี่ย
อืมมันก็เพิ่งแตกบ้านบ้าน
รอมีไหม
ไปไปไปตามเองตัวเนี้ยตามเอง
โอ้โหสิบสอง
แก้อะไรโป๊ะมึงแก้ต่อ เอ้า ไอสัตว์หมัดกระโนโฮ ไอ้เหี้ยหมัดกระโนโฮ
โง่โง่โง่ไอ้เหี้ยห้าหมื่นไอ้สัตว์เอ้ยว่าแล้ว
จอฟ้า
หมัดกระโนโฮมันของแสลงว่ะ
โนโฮโง่โง่ไอ้เหี้ย
เออโนโฮโง่ๆยังตายอ่ะ ไปเนินสกิลลักซ้าย
ไอ้เหี้ยคนอื่นโถมปั้นหน่อยดิ เมาส์กลางเสือไปโดนโดนปั้น
แรงกูเห็นแล้วมึงก็ตีไม่ได้ดี
ก็กูจะตีคนก่อนเมื่อกี้นี้น้าเอาปั้นไปก่อนเดี๋ยวผมจะตีคนให้
โอ้โหสิบสองกูจะทำอะไรได้
ก็พยายามก็พยายามตีไปนั่นแหละ
เออมันแก้หรอ
เออมันแก้
มาโคไง
อุ้ยมาสะท้อนเหรอ
ไอ้เหี้ยพิษโคตร
มามาว่ะมาว่ะ อ๋อวิ่งกลับไปละเอาเอาไม่ทับไม่ทับไม่ทับ
มามาเอาไหมครับ
แล้วบอลเอาเซตของใครลง
ไม่โดน
ผมไม่ได้ใส่เซตมาพี่
โดนละโดนละอีโป้แก้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้าแล้วกูไม่ยิง
ไม่ไหวว่านินจาสองตัว
แทงเลย
กูไม่ยิงเมื่อกี้
แทงแทงเออ
เกิดบ้านนะใครตายเกิดบ้านออกไปนะใครตายเกิดบ้านออกไป
โอ้ข้างหมดพอดี
รัวเลย
โอ้มันลุมแล้ว
ล้มไปดี
มันโถมมันโถมแล้วนะเฮียปันมึงครึ่งหลอดไอสัตว์
ไหนขอตีดาบห้าล้านหน่อยซิเป็นไง
แทงช่วงกว้างข้างหลัง
โอ้โหกูจุ่มคนให้อยู่เนี่ยมึงตีปั้นได้ไม่ใช่เหรอ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เออยังนะ บีบหัวไว้ทำไมเฮีย
ปั้นแตกแล้ว
บ้านเคลียร์ยังมีใครบ้านเคลียร์ยัง
สกิลลัด โอ้โหนินสองตัว
แกละอู้ยยังไม่ไหว
โอ้ที่สองไอ้เหี้ยกูทำอะไรไม่ได้อีกเนี่ย
จะกินรักหน่อย
กูยังไม่คลั่งเลยเฮีย
เออ อือโดน
มิสแตด โอ้ เตะไปร้อยทีแม่งหลบร้อยทีเลยควาย
แม่มึงอยู่สองตัวกูเห็นแล้วปักหมุดรอเลย
ไหนไหนไหน
กูปักหมุดรอเลย
เฮียมันแข่งแล้วว่าโอ้โห
รอเลย
โอ้โหมาปาดกู
เฮียแม่งดาบเมื่อกี้ถ้าดาบจุ่มกับกูได้นะมึงเอ้ย
โอ้ยหลบหลีกเฮียปานพบหลบหลีกนี่แหละเบื่อ
จุ่มนะเตรียมจุ่มนะ
ลิโป้สะท้อนมาลูก เออ
เฮียมองหน้าทำไมเอาดิเอาดิจุ่ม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 
ราชาผลงาน
ผมจัดไปแล้วพี่สองที
โอ้ตีหมอไปสองแสนกว่าเฮียภูมิใจว่ะสัตว์
เก่งจัง
โอ้ซ้าย แก้ละแก้ละ
เฮ้ยเตะทีละหมื่นจะตายเหรอทวนเนี่ย
เราตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้
นายแม่งว่ามันบักเรามองไม่เห็น
เหี้ยไม่ตายอีกไอ้สัตว์เอ้ยเกมโง่จริงเลยว่ะพอคนเยอะๆเนี่ยไอ้เหี้ย
โหแต่มันไปกันละ
มึงยึกยักยึกยักยึกยัก
พิษก็ไม่ติดไอ้เหี้ย ตีก็ไม่ตาย
เฮียสิ่งที่เฮียที่สุดคือพิษไม่ติดแต่ลูกแก้วหายนี่แหละไอ้เฮีย เฮียมากไอ้สัตว์ พิษไม่ติดมึงก็ลูกแก้วไม่ต้องหายให้กูดิวะไอ้เฮีย
เอ้า
สวัสดีครับพินรปภ
หมายถึงยากิเหรอ
โอ้
ลิโป้ไอ้เฮียกูจะช่วยมึงหู
ไม่โดนว่ะ ยิงมันให้โดนหน่อยดิโอ้ยโอ้ยกูออกโอเค
เฮียโคตรมันเลยว่ะไอ้สัตว์
เจอจุ่ม
ไม่ทันกูหรอก
เจอจุ่ม
บอกเลยว่ามันมากมันพยาค่า
โคตรมันอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยพิษแบบมั่วจัดอ่ะ
บวกสิบสองอยู่นั่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพิษ
มันดิมีมดงานให้ตีเยอะอ่ะ
ไอ้เหี้ยงดงานเยอะจริงไอ้เหี้ยแต่กระกอกูไม่ขึ้นเลยนะ
หยุดมันไว้ก่อนพี่โป้
สี่หมื่น
ขึ้นเสียงคอยโดนโอเค
ตรงกลางอ่ะลบมาดิ
โดนโดนโดน
ธนูโง่
มึงเอาธนูเลยกูเอา
ไอ้เหี้ยแล้วกูแทงมันไม่ได้วะ
ล็อกไม่ได้สักตัวไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย
ช่วงนี้
มึงยืนอยู่คือไง
แรง ช่วงนี้เพิ่งหมื่นสามรัวๆแล้ววะช่วงนี้แดกเหี้ยอะไรเข้าไปวะเนี่ยไอ้เหี้ยตูเนี่ย
อืมเออหันมาเช็ดทอน
รำคาญเกมไว้เหี้ย
เอ้า
เออโดนโดนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูขี้หัวหันกวางไอ้เหี้ยแม่ง
เกิดบ้านหน่อยนะเกิดบ้านนะมันเข้านะ
เข่าสุดดีหน้า
ยี่สิบแล้วเว้ยกดยาป่าแล้ว
เจ็ดหมื่นไปดิโอ้ยอยากตีดาบห้าล้านจังเลย
กูก็โดนเจ็ดหมื่นไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้กูหลงตีงเหรอแปง
เฮ้ย
โอ้โหบวกสิบสองเย็ดแม่บวกสิบสองเยอะนะ
ไอ้สัตว์เรานะฆ่าเพื่อนพวกเดียวกันได้เลยมึงคิดว่าพวกพวกสว่าง
มันหลบมาแล้วมาเสียบกูไอ้เหี้ย
หลบว่ะ
เหี้ยเลย
เย็ดแม่แข็งดีจังวะ
พิดติดมันอ่ะไปแปลงมึงไล่แล้วกันนะ
นั่นผม
เอาเหรอไปไปฝากด้วย
เฮ้ยโอ้โหกูยังอยู่สัตว์ไม่น่าพูดคำว่ายังอยู่เลยไอ้เหี้ย
นั่นไง
พูดว่ากูรอดทีไรตายทุกทีค่ะพอๆกับจากีเรียกชื่อใครเลย
เอ้า
อ้างหมดละ
มาแล้วอีโป้
เอ้าไอ้เหี้ยกูกำลังเดินหมอ
อืมบอกสิบสองไอ้
ห่วยเอ้ยกูวันนี้ไม่คมเลยเว้ย
กว่าจะคมมึงงมตั้งนานไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนแล้วสองดอก
หนึ่งสองเออ
เออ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 
น้าช่วยแล้ว
โอ้โหกูตายทวน
โดโดดาบดาบ
เฮียน้องถามเออ
นี่ใหญ่
ก่อนทำน้อยเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมา
โห
โอ้
แต่กูนึกว่ากิมจะแทงให้กูเฮีย
ตีปั้นได้ไหมน่ะ
ตีได้
นี่ยังไม่ติดเลย
ไม่โดนอีกไอ้สัตว์
น้าน้าตีกับน้าตีกับไอ้เหี้ยบัตรมันอ่านว่าบัตรไวเซอร์ไว้นินเฮียนั่น
เออบัตร
ตายไปบ้าง
ดาบดาบ
อ่ะกูอ๋อกูลูกแก้วหมดไอ้สัตว์นี่กูกูพิษจุ่มขนาดนี้ลูกแก้วกูหมดได้ไงวะน่าไอ้เหี้ยเหลือเชื่อไอ้สัตว์เกมนะผมแก้แล้วนะผมแก้ให้ที
ล็อกไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
นะแม่งสุดจัดเหี้ยตีปั้นแบบไม่สนโลก
เกิดบ้านด้วยนะเกิดบ้านด้วยนะ
เฮ้ยมองหน้าทำไมเงียบจังวะ
โอ้มันออกมาแล้ว
พี่ครับพี่ครับพี่
อุ้ยสะท้อนสะท้อนได้แล้วได้แล้วไป
ผมผมไม่ได้เงียบครับ
โอเคโอเค
ผมกำลังไล่ตีหมอมันอยู่
โอ้สิบสอง
อืมติดปรสิตไอ้สัตว์เออนี่กูลืมทำนี่กูลืมทำสหาย
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
เฮ้ยมันแข็งมันแข็ง เหี้ยมันจัด
ตี ตีมันกูไม่กดยาเลยเฮีย
เฮ้ยมันมึงแทงมาเลยดิมันเตะมึงแค่สอง
เออเออล็อกมันไว้ตรงนั้นล็อกมันไว้ตรงนั้นคือ เออ คืนเสียงเสริมหน่อย เอออิธนูไปฝากด้วยธนูอะ
เอ้ยลูกแก้วหมด
ยุง
ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยปานฟ้าอีกแล้วไอ้สัตว์มึงดูดีจังนะไอ้เหี้ยโน้ไอ้สัตว์ แล้วแม่งโดนด้วยไอ้เหี้ยแม่ง สัตว์กูร้อนตรงมันโดนด้วยนี่แหละไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยลืมกดยันปลาอัน
ลูกแก้วหมด
กูตายฟรีอีกละ
แม่ง ผมเล่นไม่ได้เลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
เออพยายามพยายามจุ่มจุ่มจุ่มอ่ะใช่ปะ
แกแล้วโป
จุ่ม
อ้าว
พี่
เดี๋ยวว่าแต่มึงไอ้เหี้ยกู
ตัวอีกตัว
หมดไอ้สัตว์ ขนาดกูจุ่มตลอดเวลา
อืมจิตใจออกแล้วนะน่ะ
ปั้นปั้นนะ
หมอใครเกิดดูด้วย หมอใครเกิด หมอคุมเจี๊ยบอ่ะ โอ้ยโป้มาเร็ว มาสองตัว
ไอ้เหี้ยกูแม่งมาหยุดอยู่ตรงหลังไอ้โพเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะฟันหลังมาซะหน่อยไอ้สัตว์
ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ เดี๋ยวมันมีฮัน มีฮันช่วย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบัฟตีไว้หมดไอ้สัตว์จังหวะนะช่วยนะพอดีเลย
หันมาฟันกูไอ้สัตว์
อืม มาอีกตัวละดาบ ห้อย ห้อย เออ อุ้ยอุ้ย โอ้
เอ้ย เกือบ
นี่กูแก้ช้าว่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ตะกิดเหรอ
เออเออ วิ่งมาถึงป่ากูฟึบ ทำไมวิหมัดมันไม่แรงวะไอ้เฮียแบบดอกเดียวตุ้มตามอะไรเงี้ย
อุ้ย อุ้ย ดาบดาบ
เอ้าไม่ตายเฉยเหี้ย
ไม่ตีนะกูไม่ตีนะไอ้เหี้ย โอ้
ยิงกูทีเดียวโดนเลยสัตว์
เออกูโดนคู่เลยดิเหี้ย โลกลีคืออะไรเหี้ย
ทางพิมพ์หลบหลีกคืออะไร ถามผมดูดีกว่า
ไอ้เหี้ยแข่งไอ้สัตว์แล้วมาแข่งต่อหน้าธนูหนึ่ง
มีสกิดสกิด
โอ้โหบวกสิบสองไอ้เหี้ย
ห่วยเอ้ย ไม่โดน
มันน่า
โอ้
ดูดลูกแก้วนะข้างใน
มันเอามีดต้อยหน้าเดี๋ยวตายเลย
เนอะ โอ้ย
โอ้ไอสัตว์เอ้ยนิดเดียวมึงชีวิต มันคือเปลี่ยนแล้ว มันอยู่ข้างหน้าวงฟ้าบานเบิดเลย
ไปไอสัตว์แต้มขาด
แข็งแข็ง
ไป
อือหือเฮียกูวิ่งจะถึงอยู่แล้วไอ้สัตว์
โอ้โหสัตว์เอ้ย
ไม่คะแนนมันขี่ไปไกลแล้ววะ เฮ้ยเหลือเวลาสามนาทีทันทัน
โอ้วงนั้นอ่ะ
ตรงนี้นะอุ้ยเฮียจังหวะนี้แหละโอ้ยสัตว์กระหนกจะวิ่งเลยเฮียเลยจะเชื่อ
เลยเลย ดีแล้ววะ
อื้อหือ
พอไม่ได้มา
กูทิกแท็กโทรไปสองนะไอ้สัตว์ หืมเออเออล่วงหมดไอ้สัตว์
ไอสัตว์สามแปดไม่ตาย
อย่างมันเลยเฮียวันนี้ไอ้สัตว์บวก โอกาเด้นอ้าวเฮียวิ่งมาตายนะหมอกูไอ้สัตว์ โอ้จังหวะนี้แหละกิมกูจะเกิดกูจะเกิด
เกิดไหม
เกิดอะไรก็แล้วมันเด้งขึ้นมาเลยไอ้เฮีย หมอกูไม่ตายวะ หมอกูยังยืนอยู่ว่ะ
ตายไปพิน
อุ้ยกูจะตาย
ตายไป
ในพิษเก้าพันห้าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โทษทีว่ะกูได้ไปหมดเลยตรงนั้นอ่ะ
ก็ดีแล้ว
โห พี่เอามาจากไหนนะสกอร์
โอ้โหกูจะวิ่งมาแทงพินในสัตว์เออโดนถอด ไม่น่าเลยสัตว์
โอ้โหพี่ไก่สกอร์มาจากไหนวะน่ะที่ขึ้นตามพร้อมกันอยู่เลย
มองหาอย่าง
กูเอามึงนี่แหละกูเอามึงนี่แหละไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยพอดีแทงโฮกาเด้นตายพอดีเหี้ยก็ยังชั่ว
แปลงฝั่งยาป่าให้พี่ด้วยนะ
เออได้ได้
ไม่มีใช้ละ
โทษทีน้องตรงนี้มัน